สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในเพจแหนแดงอุดรจ้า อ่าเข้ามาแล้วผู้ใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามบอกก่อนวันนี้นะคะ จะมาพาทุกคนนะคะ มาเบิงนี่ วิธีทำให้แหนแดงงามฟูเร็วนะคะ นี่ มันบ่มีฝนเฮาก็เฮ็ดฝนเทียมสีดให้เพิ่นคล้ายๆกันกับบัน หน้าฝนเนาะจ้ะเนาะเพิ่นจะได้งามฟูไว้นะคะ เห็นบ่คะ นี่งามไว้เฮ็ดแบบนี้เช้าแลงเลยนะคะ เอาเอาสายยางเนาะสายยางเข้ามาฉีดตรงนี้ค่ะงามเขียวฟูผลเด้งดึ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 งเห็นบ่ทุกคนแล้วก็จะฉีดนะคะ ฉีดให้เพิ่นแตกตัวแกล้งเพิ่นนะคะ แกล้งเหมือนแบบว่าเออฝนตกโดนอันเนี้ยทำเช้าเย็นเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเช้าแลงนะจ๊ะเด้อนี่มาฉีดจังสีเช้าแลง แล้วก็สิเฮ็ดให้มันงามฟูนะคะแต่ก็สังเกตนะคะ ถ้าเพิ่นออกเหลืองๆซีดๆอ่าแดงๆนะคะเฮาก็สังเกตเบิ่งว่าเพิ่นขาดปุ๋ยบ่มีหนอนลงบ่นะคะ ให้เฮามาเบิ่งเนาะการเฮ็ดการเฮ็ดแบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะเฮ็ดให้เฮาได้เข้าแปลงแหนแดงซุมื้อนะคะ แล้วเฮาก็ได้สังเกตแหนแดงเฮาพร้อมนะคะ ว่าเพิ่นมีหนอนมีบ่งบ่ขาดปุ๋ยบ่นะคะ นี่ถ้าแบบว่าเพิ่นขาดปุ๋ยนะคะบ่อยากใส่ใส่ปุ๋ยคอกนะคะเฮาก็สามารถเฮ็ดฮอร์โมนต่างๆนะคะ ใส่น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ หรือว่าน้ำหมักฮอร์โมนต่างๆนะคะ จุลินทรีย์นอกกล้วยฮอร์โมนไข่นะคะฮอร์โมนนมสดได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆอ่าแล้วก็อย่าลืมฉีดน้ำส้มควันไม้วันเว้นวันนะคะ นี่นะคะอ่าปล่อยใหม่ๆเนี่ยควรจะฉีดน้ำส้มควันไม้นะคะ ฉีดไว้เลยนะคะ ป้องกันหนอนนะคะหนอนลงเนาะ อ่าถ้าเกิดว่าถามว่าคุณเบนถ้าหนอนมันลงคักแล้วเดี๋ยวจะบ่มีพันธุ์อยากเก็บไว้กะ อ่าอันนี้ก็ถ้าสำหรับผู้ใดแอนตี้เรื่องเคมีก็ขอให้ผ่านนะคะ กดผ่านบ่ต้องเบิ่งคลิปนี้นะคะเฮากะชุดแรกเขาจะเฮ็ดเป็นพ่อแม่พันธุ์เฮาอาจต้องใส่สารเคมีนะคะ ใส่แค่รอบเดียวเนาะตอนเฮาปล่อยนะคะเฮาก็ฉีดนะคะ แล้วก็หลังจากที่เฮาปล่อยได้ประมาณสามมื้อนะคะเฮาก็ฉีดอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เฮาก็ฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำส้มควันไม้นะคะ วันเว้นวันนะคะ ก็จะช่วยได้ฉีดเคมีแค่สองครั้งเท่านั้นนะคะ จะไม่ได้ฉีดอีกเลย เพราะว่าจะฆ่าพวกหนอนได้เลยนะคะ ป้องกันหนอนได้นะคะ ตลอดเลยอ่าเฮ็ดแค่นั้นนะคะเพื่อนๆอ่าถ้าเพื่อนๆมีแบบว่า น้ำหมัก อ่าที่ว่ากำจัดหนอนกำจัดหยังเพื่อนๆจะใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือแนะนำเคมีนี่คือสำหรับเพื่อนๆที่ว่าเพิ่นยังพันหน่อยแล้วนะคะ อยากรักษาพันธุ์แหนแดงไว้หนอนลงเนาะอันนี้นะคะก็อย่าเอาไปให้สัตว์เลี้ยงกินนะคะ หลังจากฉีดประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันไม่ต้องงดให้ให้สัตว์เลี้ยงเลยนะคะ ไม่ต้องให้กินเนาะแล้วก็ทีนี้ก็เราอาจจะใช้สารเคมีกับพ่อแม่พันธุ์ แต่ว่าถ้าเขาเสียไปเลี้ยงให้เป็นให้ไก่เขากินเขาก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะคะหนอนลงเขาก็ตักไปให้เป็นให้ไก่เขากินถ้าเขามีหลายแล้วนะจ๊ะน้องบ่ต้องซีเรียสเนาะอันนี้คือเว้าถึงสำหรับคนที่แบบว่ารักษาพันธุ์ไว้ไว้แต่เฮ็ดพันธุ์นะคะต่อขยายพันธุ์เพิ่นนะคะพ่อแม่พันธุ์ของแหนแดงนะคะเนาะโอเคค่ะ ไปแล้วค่ะมื้อนี้เว้าแค่นี้ค่ะบ่สั่นยาวอยู่เฮ็ดจังซี่เด้อค่ะเช้าแลงเฮ็ดให้แหนแดงงามฟูนะคะ นี่ค่ะ ฉีดนะคะ อ่า เพื่อนๆคนใดที่แบบว่าเออบ่อยากลงทุนหลายก็หาพวกกล่องโฟมสินะคะ สามารถขอฟรีได้เนาะหาฟรีได้หลายแรงนะคะ ตามพวกที่เพิ่นขายอาหารทะเลอ่าพวกเห็ดนะคะ ที่มันแช่เย็นนะเพิ่นสิใส่กล่องนำตลาดนะคะเพิ่นจะถิ่มเยอะแยะนะคะเฮาก็เอามาใส่ประโยชน์นะ นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพจแหนแดงอุดรด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง YouTube นะคะ Story of Ben ค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย